ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆก็พบกันอีกแล้วนะครับกับครัวรินฟินเวอร์นะครับวันนี้นะครับก็วันนี้ผมจะมาต้มจืดฟักนะครับก็พอดีผมได้ฟักมานะครับเพื่อนๆผมก็หั่นแล้วก็ล้างแล้วก็ ทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ผมใส่แครอทด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ส่วนประกอบนะครับก็จะมีฟักแล้วก็แครอทนะครับแล้วก็ เม็ดพริกไทยนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับแล้วก็เห็ดหอมนะครับอันนี้ผมแช่น้ำไว้แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้นหอม ผักชีครับผักชีผมหั่นไว้แล้วนะครับแล้วก็ใบขึ้นช่ายนะครับหั่นไว้แล้วนะครับแล้วก็พริกไทยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยครับก็มีไก่นะครับวันนี้ผมใช้ปีกไก่บนนะครับเพื่อนๆ ประมาณ กิโลนึงนะครับวันนี้จะทำหม้อใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็เพื่อนๆครับแล้วผมจะหมักไก่ก่อนนะครับเพื่อนๆผมก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับลงไปเลยครับเพื่อนๆใส่ลงไปนะครับพอประมาณนะครับเพื่อนๆกะเอาเลยนะครับแล้วก็ตามด้วย พริกไทยครับ ใส่ ลงไปนะครับแล้วก็ขยำเลยนะครับอันนี้ผมล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆผมก็จะขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ก็เพื่อนๆแล้วครับเราก็หมักเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆครับหลังจากที่เราหมักไก่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตำเครื่องเทศเรานะครับอันดับแรกผมก็ใส่เม็ดพริกไทยลงไปก่อนนะครับเพื่อนแล้วก็ โขลกให้แหลกเลยนะครับ ก็เพื่อนๆครับหลังจากเม็ดพริกไทยเราแหลกดีนะครับเราก็ใส่ รากผักชีลงไปเลยครับตำให้แหลกเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะตามด้วยกระเทียมนะครับเพื่อนๆ ตำรากผักชีให้แหลกเลยครับ ก็เพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับ โขลกให้แหลกเลยครับ ก็เพื่อนๆครับก็แหลกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ก็เพื่อนๆครับผมก็มาตั้งหม้อน้ำเลยนะครับใส่น้ำไปประมาณ2ลิตรกว่าๆหรือ3ลิตรก็ได้นะเพื่อนๆแล้วผมก็จะใส่น้ำเดือดแล้วนะครับก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับ ก็หลังจากที่ผมใส่เกลือเสร็จแล้วนะเพื่อนๆผมก็จะใส่ไก่นะครับลงไปเลยนะเพื่อนๆที่เราหมักไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับไม่ต้องรอให้น้ำเดือดมากนะครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลย ก็เพื่อนๆครับหลังจากที่เราใส่ไก่ลงไปแล้วนะครับเราก็มาช้อนฟองออกนะครับเพื่อนๆช้อนฟองออกเลยนะครับ ค่อยๆช้อนออกเลยนะครับเอาออกให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆครับหลังจากที่เราช้อนฟองออกพอประมาณแล้วนะครับผมก็จะมาเอาเครื่องเทศที่เราตำไว้นะครับใส่ลงไปเลยครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลยครับ เนื้อไก่ของเราก็จะตึงๆหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่าเราหมักไว้ก็จะได้รสชาติที่เราหมัก น่องไก่ปีกไก่บนไว้ด้วยนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆผมก็จะมาใส่ แครอทกับฟักที่ผมเตรียมไว้ลงไปเลยนะครับต้มลงไปเลยนะครับเพื่อนๆเราจะตุ๋นไว้ก่อนนะครับก็เพื่อนๆครับ จากนั้นก็ตามด้วยเห็ดหอมนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ก็เพื่อนๆครับหลังจากที่เราใส่เห็ดหอมไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับผมก็จะใส่ เกลือลงไปอีกปลายช้อนนะเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วผมก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวด้วยนะครับเพื่อนๆซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ก็เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันก่อนนะครับ ก็พอเราคนเข้ากันแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะปิดฝา สัก20นาทีนะครับตุ๋นให้เขาสุกก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆครับหลังจากที่เราตุ๋นไว้ประมาณ20นาทีนะครับเพื่อนๆ เนื้อ ฟักเขียวเราแล้วก็เนื้อไก่เราก็สุกได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆแครอทก็สุกได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคแล้วครับเพื่อนๆรสชาติก็กลมกล่อมแล้วนะครับได้จากที่เราตำเครื่องเทศด้วยนะครับแล้วก็ ความหวานของปีกไก่บนด้วยนะครับก็จะทำให้รสชาติน้ำซุปของเรากลมกล่อมนะครับเพื่อนๆก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็ โรยผักชีกับผักขึ้นช่ายลงไปเลยครับเพื่อนๆโรยลงไปเลยครับ โรยลงไปเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับ ก็เพื่อนๆครับเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับ ตักลงไปเลยครับ ก็เราก็จัดใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ต้มฟักเขียวนะครับใส่ปีกไก่บนนะครับก็รสชาติกลมกล่อมแน่นอนนะครับเพราะว่าเราหมักไก่ด้วยนะครับแล้วก็เราตำพริกเครื่องแกงของต้มจืดเองด้วยนะครับอย่างเช่นพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะครับก็จะเพิ่มความหอมนะครับรสชาติก็จะกลมกล่อมนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำตามกันดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ